สวัสดีครับ วันนี้ผม ก็มาพบกันในรายการ I Play a Game อีกครั้งครับ วันนี้ก็เป็นตอนพิเศษครับ ที่จะมีการจัดหนักกำนันแก้วครับ โดยจะให้ทำการ จะให้ ร่างของกำนันแก้วเข้ารับ องค์ประทับนะครับ ในเกม Rollercoaster Tycoon สาม นะครับ เพราะว่าวันนี้เย็นนี้นะครับ จากที่ผมดูตัวอย่างเมื่อวานนะครับ ก็จะมีฉากที่กำนันแก้วถีบหมวดชาตรีนะครับ วันนี้อย่าลืมดูนะครับ ใครอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาสักคลิปสองคลิป อีกคลิปมาตอนเย็นนั่นก็คือฉากนั้นแหละครับ ที่ผมจะด่าแรกนะครับ เป็นการจัดหนักทางวาจานี้จัดหนักทางการกระทำครับ เอาละครับ ถ้างั้นเราไป ทำการจัดหนักกันกำนันแก้วกันเลยนะครับ ด้วยเครื่องเล่นที่หนึ่งครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมขอเปิดบริการก่อนนะครับ เปิดบริการเลยครับ
ผู้ฟังได้ทราบไหมพอเลยนะ นอกจากนั้นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ
เอาละครับ เครื่องเล่นแรกครับ
คดีหุ้นหาดใหญ่ยะลานี่ เดลินิวบอกใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์ ทหารตำรวจนราธิวาสรวบตัวสามคนเชื่อมโยงเหตุการณ์คาร์บอมค่ะ
เครื่องเล่นแรกครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าจะ เครื่องเล่นแรกเป็นอะไรกันนะครับ
หลังจากมีการ พบรถที่ถูกโจรกรรม
อ่า อันนี้เลย
ไปจอดอยู่หน้าบ้าน
เตรียมตกเหมืองกันได้เลยนะครับ
และจากราชบุรีไปสวมรถเก๋งฮอนด้าทะเบียนที่ใช้ทำคาร์บอมโดยแบ่งเหตุการณ์นี้รายละเอียดอีกเพียบ
เดี๋ยวผมขอแต่ก่อน แต่ก่อนอื่น ผมขอทำการเซต
โดยเฉพาะหนึ่งในสามคนนี้ชนะ
แต่ก่อนอื่นผมขอ set up ก่อน
เก้าหมายจับเลย เออนะ วันนี้ก็เลยได้เห็น
ผมขอ set up ก่อนครับ
ภาพของ
ก่อนจะ
สามบุคคลที่ว่านี้
เริ่มเครื่องเล่นนี้
ออกมาในหน้าหนังสือพิมพ์
อ่าครับ
นี่ ภาพของ
เดี๋ยวเราจะทำการจัดหนักกำนันแก้วให้ดูนะครับ
ลุงละมาลี
ถ้าพร้อมแล้ว
ลามาชตาหัวหน้ากลุ่ม อาร์ ซีที
ขอเชิญ
นางพัชรีอาเทพธรรมศาสตร์
กำนันแก้วเข้าขึ้นมาเลยครับ
แล้วก็นายอัตนัน
เตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยครับ
ข้อหา คาร์บอมที่จังหวัดยะลา
เตรียม อ้วกแตกกันได้ครับ
นะ ก็
ไม่อ้วกไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำมาไม่โหดนักครับ
ตำรวจบอกว่า หนึ่งในสามนี่ชนะถูกจับอีกเก้าหมายจับเลย มั่นใจว่า
เอาครับ ต้องรอเวลาสักครู่ครับ
แล้วก็ในส่วนของ
ต้องรอให้คนมาขึ้นก่อนครับ
ตำรวจเชื่อเก้าหัวสองวาระอีกสองล้านมั่นใจอีกสองวันออกหมายจับแน่
เดี๋ยวลองไปดูเครื่องเล่นอื่นนะครับ
นะอันนี้สำหรับ ที่มีคดีที่หาดใหญ่กับที่ยะลาตำรวจก็หิ้วผู้ต้องสงสัยทั้งสามรายไปสอบเพิ่ม
ก็เริ่ม ทยอยกันมาแล้วครับ
ส่วนปัตตานีจับผู้ต้องหาคดีมอเตอร์ไซค์บอมหนึ่งคน ชิงรถต้องสงสัยสามคันเตรียมตัวบุกปัตตานี
ตอนนี้ก็ต้องขอเวลาสักพักหนึ่งในการนี้ครับให้
ผู้การสั่งปัตตานีคาดรถต้องสงสัยเกิดจากเครื่องมือ
คนขึ้นมาเล่นให้ได้ก่อนนะครับ
เตรียมยกกรณีรถหายเป็นคดีสำคัญ ที่ผ่านมาก็บอกว่า
เราก็จะทำการนี่ครับ
ตำรวจให้ความสำคัญกับเรื่องคดีรถหายตลอด
รอเวลาเพื่อทำการนี่ครับ
จนมาเกิดเหตุการณ์นี้แหละ
เชิญคนเข้ามาก่อนนะครับ
ถึงได้ รู้สึกว่า
เชิญเราสัก
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาใช่ไหมเรื่องรถหายเนี่ยพาฆ่าตายเพราะว่า
อ่าครับเดี๋ยวผมกรอเลยนะครับ
พอเกิดเหตุอะไรขึ้นมากลายเป็น
ก็ให้คนเริ่มมาเล่นกันเลยนะครับ
เอาไปทำคาร์บอมไม่รู้ตอนเนี่ยตายแล้วเนี่ย นี่เขาบอกรถหายทำเป็นแท็กซี่คลิปเลย แสดงว่าไม่ใช่มีน้อยๆเพราะว่ารถที่ขโมยไปบางส่วนจะนำไปถูกนำไปเปลี่ยนสีรถ
เอาละครับ
ขณะสินค้าบางตัวที่ศูนย์ค้าโทรศัพท์มือถืออาจจะต้องปรับให้เป็นสินค้าควบคุมเพราะเหตุร้ายที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการค้ามีความละหลวม
เริ่มมีคนเดินมาแล้วครับมีลุ้นแล้ว
โอ้โหจน
ใกล้แล้วครับ
ไม่รู้บอมกันกี่รอบแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนยังไงเนาะ
เอาครับ ใกล้แล้วครับ
ไอ้เรื่องรถหายไอ้เรื่อง ของเหล่านี้มันควรจะควบคุมดูแลอะไรไหม
เอาละครับ อย่าไปสนใจครับอ้าว
ถ้าบ้านเรา
ไปซะแล้ว
กำหนด
ไปซะแล้ว เราไปดูพลุกันครับ
คุมรถติดแก๊สแหมจะมีมาตรการอะไรอะไรตามมาเพียบเลย
ไปดูพลุกันก่อนครับ
ทั้งที่มันควรจะเป็นมาตรการที่มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีการเข้มงวดด้วยไม่ใช่มีมีไปแล้วก็ปล่อยปล่อยปละละเลย
เอาครับ เราไปดูพลุกันครับ
มันก็ไม่มีประโยชน์นะ มีหลายที่ที่ พอมีมาตรการหนึ่งแต่พอไปไปมาๆก็หย่อนยาน สุดท้ายก็กลายเป็น
อืมโอ้โห
เหตุร้ายเรื่องใหญ่มีคนตายคนเจ็บกันอีกเยอะเลย อืม เอาแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของ การที่เขาจะตามล่าตามจับ
คงหมดแล้วนะครับ ถ้างั้นเราไปนี่กันเลยครับ
เหตุที่เกิดขึ้นแล้ว รวมถึงเรื่องของการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมา
จัดหนักกำนันแก้วกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปจัดหนักกำนันแก้วกันเลย
มีการสอบความดูแลกันเยอะ อย่างที่
ถ้าพร้อมแล้วเราไปจัดหนักกำนันแก้วกันเลยนะครับ
ปัตตานีเอง นะคะก็มีการ จับรถต้องสงสัยสามคัน ที่ดูท่าทาง
เอาครับหนึ่ง
ว่าจะน่าไว้วางใจว่า
สองสามเตรียมออกตัวครับ
อาจจะมาเตรียมก่อเหตุวางระเบิดเป็นสนามบินปัตตานีหรือเปล่า
เตรียมออกตัวกันเลยนะครับ
เพราะมีการนำระเบิดแสวงเครื่องประกอบรถยนต์จับที่อำเภอยะรังไปซุกซ่อน
ออกตัวมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับไม่อ้วกไม่เป็นไรครับ
วาง
เพราะว่าทำไม่ค่อยโหดนะครับ
มีรถต้องสงสัยเป็นรถเก๋งนะ
เตรียมครับเตรียมตัวกันเลยครับ
มอเตอร์ ภาพนี้
ฟังเสียงด้วยนะครับ
โรงแรมย่านชุมชนหน้าศาลา
ตรงนี้จะดิ่งลงสู่นรกเลยครับ จะดิ่งลงสู่นรก อเวจี ก็ วิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ แล้วก็พุ่งขึ้น
คนร้าย
สู่สวรรค์ครับ
ไปได้ อยากจะต้อง
เกรดกันได้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แสดงว่าเครื่องเล่นของเราแรงจริง
มาตรการอะไรต่างๆนะคะ รองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกว่าบรรดาผู้ว่าทั้งหลาย แต่ในที่สุดเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการสอบถาม
อ่ะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องเล่นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ
โทรศัพท์ไปแล้วไม่รับ
ไปดูครับ นี่ครับ สนามนี้เลย
ที่จะโดน
สุดยอดกว่ามอนติคาร์โลแต่ไว้คราวหน้าก็แล้วกันครับ เพราะว่า
ดูแลให้
เพราะว่าผม
เรียบร้อยแล้วก็
มีปัญญาอัดได้แค่นี้นะครับ ก็พบกันเมื่อชาติต้องการนะครับ
โทรติดต่อกับผู้ว่าไม่ค่อยได้
ขอบคุณครับ